โอเคครับ สวัสดี Channel Draft Indy ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Draft Indy แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปอัปเดตด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Tellscore นะครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มตัวกลางเชื่อมระหว่าง Influencer นะครับ Influencer ก็คือพวกที่มีผู้ติดตามในโซเชียลเยอะๆนะครับ เช่น Facebook IG Twitter อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Marketing นะครับ ที่ต้องการหาคนมาประชาสัมพันธ์หรือว่า คนที่สามารถกระจายข่าวให้หลายๆคนเข้าใจนะครับ ก็คือ Marketing เขาก็ต้องการหาที่ลงโฆษณาใช่ไหมครับ แล้ว Tellscore ก็เป็นตัวกลาง เรามาดูกันแอปนี้เลยนะครับ โทษทีเป็นหวัดนะครับ ก็ล็อกอินได้ใน Facebook เลยนะครับ อันนี้มันล็อกอินแล้ว เดี๋ยวออกจากระบบใหม่ นี่ล็อกอิน Facebook เข้าสู่ระบบมันจะมีให้เลือก Facebook IG Twitter เลือก Facebook นำไปใช้ Facebook เยอะสุด เรารอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะเพิ่ม อันหน้าแรกมันก็จะเพิ่มแบบเพิ่มช่องทางนะครับ Facebook ส่วนตัว เพจ Facebook IG หรือว่า Twitter นี่เพิ่มแค่ Facebook กับ IG นะครับ อันนี้เป็นรายได้คงเหลือนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ถอน 220.35 บาท มาดูงาน อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ ถ้าตรงนี้ให้เปิดสีเขียวนะครับ ตรงพร้อมรับงานตรงนี้นะครับ ก็เป็นการบอกว่าเรา status ออนไลน์ มันก็จะมีงานประกาศขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีงานเข้ามา แต่ตอนนี้รับงานไปหมดแล้ว เป็นงานโซลาร์ ก็มาเมื่อเรากดรับงานแล้วนะครับ มันก็ก่อนกดรับงานมันจะมีรายละเอียดขั้นตอนการทำงานโดยอย่างอันนี้ก็ได้เป็นงานโซลาร์เซลล์นะครับ แชร์คอนเทนต์เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เขาก็จะมีรายละเอียดงานว่าคอนเซปต์งานเป็นยังไงนะครับ การเขียนแคปชั่น แล้วก็ให้แชร์ลิงก์ข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับ scope ของงาน แล้วก็กำหนดขนาดตัวอักษรว่ามีกี่ตัวอักษร อันนี้ก็เป็นแชร์คอนเทนต์ของฐานเศรษฐกิจนะครับ เป็นเพจ Facebook ให้เราเขียนแคปชั่นแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ ก็จะเป็นลิงก์เพจของข่าวฐานเศรษฐกิจ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราตั้งเป็น Public หรือสาธารณะ วิธีการส่งงานก็ให้เรากดคัดลอก ลิงก์ด้านบน Facebook นะครับ หรือว่าใน IG แล้วก็เอามาวางตรงนี้ แล้วก็ระบบก็จะเก็บข้อมูลประมาณ 2 อาทิตย์ อันนี้เก็บถึง 6 กรกฎาคมก็เสร็จไปแล้ว อันนี้เป็นงานเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ สำหรับงานแรกที่เราจะได้ทุกคนก็คือเป็น First Job นะครับ เกี่ยวกับ แชร์คอนเทนต์ของแอป tellscore นะครับ เป็นการโปรโมทแอป ก็เป็นการให้เราถ่ายรูปพร้อมเขียนแคปชั่นโปรโมทแอปนะครับ เห็นไหม นี่นะครับงานแรกที่ทุกคนจะได้รับก็มีค่าตอบแทน50 บาทครับ ชอบพูดลิ้นหรือเปล่า ก็สรุปคือให้เซลฟี่ ถ่าย คู่กับจอมือถือที่ใช้แอปอยู่นะครับ แล้วก็คลิกแฮชแท็ก อะไรอย่างนี้นะครับ แท็กใส่แท็กใส่อะไร เห็นไหมตัวอย่างในนี้นะครับ ตัวอย่างที่ผมส่งไปครับ แล้วก็ส่งงาน เก็บสถิติ ตอนนี้ก็คิดเป็น ก็ในแอปนี้ก็ประมาณ 380แล้วแหละ380 บาท เรามาดูรายละเอียด การถอนนะครับ รายละเอียดการถอนเงินในแอป tellscore เมื่อรายได้ ครบ 1,500 บาทถึงถอนได้นะครับ อันนี้มี 220 แล้วก็เก็บสถิติอีกอันนึงงานหนึ่งก็ประมาณ380 ถ้ารายได้น้อยกว่า 1,500 บาทก็จะ ยกยอดไปเดือนถัดไปนะครับ การผูกบัญชีถอนเงินก็เป็นถอนเงินเข้าธนาคารไทย ก็มีธนาคารทุกธนาคารนั่นแหละ กรุงเทพ กสิกรไทยพาณิชย์ กรุงไทย กรุงศรี ออมสินอะไรมีหมดครับ แต่ยังไม่ได้ผูกหรอก รอให้ยอดครบก่อนค่อยผูก แล้วก็ มีเพิ่มรายได้เพียงแนะนำ tellscore แล้วชวนเพื่อนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันครับ นั่นคือให้เราคัดลอกลิงก์ตรงหน้าตรงนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจที่จะ มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขียนแคปชั่นแชร์ ผ่านโซเชียล โดยรายได้จากการแนะนำ ของเพื่อนนี่ก็ เมื่อเพื่อนทำงานอะไรเราก็ได้รายได้ 1% นะ อันนี้เพื่อนคนนี้ก็เป็นรับแค่งานแรกอยู่นะครับ รายได้ 50 บาท 1% ก็เป็น 50 สตางค์ ตอนนี้ เงินรายได้คงเหลืออยู่ที่ 220 บาทนะครับ ก็มีอีกงานหนึ่งที่ งานที่รอรับรายได้อีก 170 บาท โอเคครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Draft Indy แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย